คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเรื่องของตัวเลขการคำนวณ และเรื่องวัตถุดิบของสูตรตำรับ จึงไม่เหมาะกับผู้ที่ไม่ชอบตัวเลข และผู้ที่ไม่ได้เรียนสายวิทยาศาสตร์มา เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการงงงกงกง และเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนได้ ขอให้ข้ามวิดีโอนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากห่างหายกันไปเป็นเวลากว่า สอง ปี โดยวิดีโอล่าสุดคือเรื่องของการทำเจลแอลกอฮอล์ ซึ่งได้เผยแพร่ใน YouTube เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่โควิดระลอกสองจะระบาดหนักในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงนั้นการสอนทำเจลแอลกอฮอล์เป็นกระแสที่มาแรงมาก โดยจะมีสูตรสำเร็จมาให้และแสดงขั้นตอนวิธีในการทำ แต่ในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เรื่องของการคำนวณแอลกอฮอล์และรู้จักกับสารอื่นๆที่ใช้ในตำรับ สำหรับแอลกอฮอล์ที่เราพกพาเพื่อกำจัดเชื้อโรคบนมือของเราคือแอลกอฮอล์ล้างแผล ที่เราสามารถหาได้ตามร้านขายยาทั่วไป จะมีปริมาณความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การที่เราพูดกันลอยๆว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ได้ระบุว่าเป็นปริมาตรหรือเป็นน้ำหนักทำให้สับสนได้ เพราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร และโดยน้ำหนักความเข้มข้นไม่เท่ากัน สำหรับแอลกอฮอล์ล้างแผลนั้นหมายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร เพราะแอลกอฮอล์นั้นมีลักษณะเป็นยาน้ำใส หรือเป็นของเหลว ซึ่งโดยหน่วยนับของของเหลวก็เป็นปริมาตรอยู่แล้ว เมื่อกล่าวถึงแอลกอฮอล์เราจึงเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร แอลกอฮอล์ที่นำมาเตรียมแอลกอฮอล์ล้างแผลมีอยู่สองชนิดก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ หรือเอทานอลและอีกชนิดหนึ่งก็คือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ หรือไอโซโพรพานอล ซึ่งไอโซโพรพานอลนั้นมีกลิ่นฉุนกว่าเอทานอล ทำให้ไม่ค่อยนิยมนัก แต่ก็ยังมีจำหน่ายในร้านขายยา และก็ความเข้มข้นที่ใช้ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แอลกอฮอล์ตั้งต้นที่นำมาทำแอลกอฮอล์ล้างแผล นิยมใช้แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นเพราะหาง่ายและราคาถูก แต่ความเข้มข้นอื่นๆก็มีเช่น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี การเตรียมแอลกอฮอล์ล้างแผลจาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงการเจือจางจาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการเตรียมเป็นการตวงโดยมีอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ไซลินเดอร์ หรือภาชนะอื่นที่ระบุปริมาตรที่แน่นอน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น สมมุติว่าเราใช้แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสารตั้งต้น เมื่อเทแอลกอฮอล์ลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไซลินเดอร์ และปรับปริมาตรสุดท้ายด้วยน้ำจนครบ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็จะได้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร แต่ในกรณีที่เรามีแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเทออกมา เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ก็จะได้แอลกอฮอล์เพียง หกสิบหกจุดห้า มิลลิลิตร และมีน้ำ สามจุดห้า มิลลิลิตร ดังนั้นถ้าเราต้องการแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคำนวณโดยบัญญัติไตรยางศ์แล้วก็จะต้องใช้แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน เจ็ดสิบสามจุดหกแปด มิลลิลิตร แล้วปรับปริมาตรให้ครบ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็จะได้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเราต้องเตรียมผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบเจลซึ่งมีความหนืด ไม่สามารถจะใช้วิธีการตวงได้ จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นการชั่งโดยอุปกรณ์สำคัญก็คือเครื่องชั่ง สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับการคำนวณจากปริมาตรไปเป็นน้ำหนักก็คือความหนาแน่นหรือ density ความหนาแน่นนี้คือน้ำหนักโดยปริมาตรของสาร โดยกำหนดว่าน้ำมีความหนาแน่น หนึ่ง กรัมต่อมิลลิลิตร หมายความว่าเมื่อตวงน้ำมา หนึ่ง มิลลิลิตร นำไปชั่งก็จะได้น้ำหนัก หนึ่ง กรัม แต่แอลกอฮอล์เบากว่าน้ำมีความหนาแน่น ศูนย์จุดเจ็ดแปดเก้า กรัมต่อมิลลิลิตร แอลกอฮอล์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนักเท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า กรัม ก็คือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร จะหนักเท่ากับ ห้าสิบห้าจุดสองสาม กรัม ส่วนน้ำ สามสิบ มิลลิลิตร ก็จะหนัก สามสิบ กรัม รวมทั้งหมดแล้วก็จะหนัก แปดสิบห้าจุดสองสาม กรัม ดังนั้นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จึงมีน้ำหนัก แปดสิบห้าจุดสองสาม กรัม และมีแอลกอฮอล์ ห้าสิบห้าจุดสองสาม กรัม ถ้าแปลงเป็นร้อยละก็จะได้แอลกอฮอล์ หกสิบสี่จุดแปด กรัมใน ร้อย กรัม หรือ หกสิบสี่จุดแปด กรัมโดยน้ำหนัก การคำนวณไว้เป็นเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักนี้จะทำให้การนำไปคำนวณโดยการชั่งง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมแบบยาน้ำหรือเจลก็ตาม การคำนวณก็จะง่ายขึ้น ในการตั้งตำรับเจลแอลกอฮอล์ สารสำคัญสำหรับการทำเจลแอลกอฮอล์ก็คือสารก่อเจลหรือ gelling agent สารก่อเจลมีหลายชนิด แต่ในสูตรตำรับนี้มีแอลกอฮอล์ปริมาณสูง จึงมีตัวเลือกไม่มากนัก คาร์โบพอล เก้าสี่ศูนย์ เป็นสารก่อเจลที่เหมาะมากที่สุด นอกจากทนสภาวะที่มีแอลกอฮอล์สูงแล้ว ยังไม่ทิ้งคราบเหนียวไว้บนผิวหนังด้วย ปริมาณของคาร์โบพอลที่ใช้ก็จะอยู่ในช่วง ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะให้ความหนืดที่เหมาะสม สำหรับคาร์โบพอล เก้าสี่ศูนย์ จะเกิดเป็นเจลได้ จะต้องปรับสภาพให้มีสภาวะความเป็นกรดด่างอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง เจ็ด ตัวคาร์โบพอล เก้าสี่ศูนย์ เองนี้มีความเป็นกรดด่างอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดสาม ในการเตรียม ในการเตรียมจึงจำเป็นจะต้องใช้สารที่มีความเป็นด่างมาปรับสภาวะของสูตรตำรับ สำหรับสารที่เป็นด่างแล้ว ถ้าเป็นสูตรอื่นที่ไม่ได้มีแอลกอฮอล์สูง เราก็สามารถใช้ได้หลากหลายเช่นกัน อย่างเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ แต่สำหรับสูตรที่มีแอลกอฮอล์สูงนี้ สารด่างที่เหมาะสมก็คือไตรเอทานอลามีน การเติมต้องค่อยๆเติม จนคาร์โบพอลพองตัวเป็นเจลใส ถ้าเราใส่มากเกินไปก็จะทำให้เหลวลงได้ นอกจากนี้สารที่นิยมใส่ในสูตรเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ได้แก่กลีเซอรีน เพราะเชื่อว่าทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นขึ้น กลีเซอรีนมีคุณสมบัติดูดน้ำเข้าตัว เมื่ออยู่ในผลิตภัณฑ์ก็ช่วยทำให้น้ำในผลิตภัณฑ์ระเหยน้อยลง เพราะกลีเซอรีนช่วยดูดน้ำไว้ และเมื่อทาบนผิวหนังก็จะช่วยดูดน้ำเข้าผิวทำให้ผิวชุ่มชื้น สำหรับสูตรสำเร็จที่เราใช้นะคะ ก็จะตีแอลกอฮอล์เป็นเลขกลมๆ หกสิบห้ากรัม แล้วก็คาร์โบพอลที่ใช้ก็จะประมาณนี้ ความหนืดก็เป็นความหนืดที่เราต้องการ ส่วนท่านที่จะอยากได้หนืดมากหนืดน้อยก็ปรับเอาได้ ส่วนกลีเซอรีนนี้นะคะ อย่าใส่มากเกินไป เพราะว่าตัวกลีเซอรีนเองเนี่ยจะทิ้งไว้บนผิวหนังก็ทำให้เหนียวเหนอะมากเกินไป ใช้แต่น้อย และน้ำหอมก็อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วปรับปริมาตรสุดท้ายเป็น หนึ่งร้อย กรัม ส่วนวิธีทำอยู่ในวิดีโอก่อนหน้านี้ หากมีท่านใดที่สงสัย ก็พูดคุยสอบถามลงมาในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอแรกของปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และตั้งแต่เดือนตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อาจจะมีการสาธิตการทำครีม หรือ อิมัลชัน เนื่องจากว่าก็ได้เตรียมเครื่องมือเอาไว้แล้ว แต่ว่าขึ้นกับความขยัน ถ้ามีความขยันก็อาจจะได้ดูกันในเร็วๆนี้ แต่ก็ไม่ก่อนเดือนตุลานะคะ ขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ